โพธิรักษ์ โพธิกิจ วิถีโพธิสัตว์ แสดงความไม่มีตัวตน พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พ่อครูตื่นแล้วทำกิจวัตรตามปกติ และสนทนากันเล็กน้อย อาอีทให้ดูคลิปข่าวท็อปนิวที่นำการบรรยายของอาจารย์หมอเขียว ที่องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก แล้วพูดโยงถึงพรรคสัมมาธิปไตยมาเปิดให้ดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รับชมข่าวภาคค่ำเสาร์อาทิตย์นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นะคะวันนี้เนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจนะคะอยากจะมานำเสนอให้เทคฟังแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามฟังด้วยนะคะเป็นเรื่องของการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีสามมูลนิธิองค์กรธรรมเขาจับมือกันร่วมกันบรรยายพิเศษดูแลสุขภาพด้วยแพทย์วิถีไทยวิถีธรรมเสริมสร้างศักยภาพให้แก่แพทย์แผนไทยนะคะแล้วก็นอกจากจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยต้องบอกว่าวันนี้นะคะก็มีการเปิดตัวพรรคการเมืองชื่อว่าพรรคสัมมาธิปไตยเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันคุณผู้ชมไปฟังค่ะ
ครับ
วิถีธรรมเนี่ยนะเป็นการแพทย์ที่ บูรณาการเอาจุดดีของการแพทย์ทุกแผนนะมาบูรณาการด้วยพุทธธรรมะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและหลักการบุญนิยมนะ
ส่วนเรื่องของการจัดตั้งพรรคการเมืองนะคะที่ชื่อว่าพรรคสัมมาธิปไตยเนี่ยก็จะมีการคัดสมาชิกพรรคเฉพาะคนที่มีศีลธรรมนะมาร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ขับเคลื่อนพรรคในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆให้กับสังคมนะคะซึ่งก็ไม่ได้คาดหวังที่จะรับตำแหน่งทางการเมืองในสังคมแต่อย่างใดนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการรวมกันของสามมูลนิธิองค์กรธรรมเอาล่ะถ้าเรามีพรรคการเมืองที่เป็นพรรคสัมมาธิปไตยเนี่ยที่มุ่งประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมอย่างแท้จริงอันนี้ถือว่าน่าสนับสนุนนะคะ
ครับ
พ่อครูบอกว่า โลกไม่เคลื่อนมาหาเรา เราต้องเคลื่อนไปหาโลก
โลกไม่เชื่อมมาหาเราเลยเราต้องพยายามเชื่อมไปหาโลก
หลังจากฉันยามุ่งเป้า ช่วงเช้าแดดยังไม่ร้อน พ่อครูกับปัจฉาลงไปเดินออกกำลังและดูงานต่างๆ จุดแรกที่มักจะเดินไปดูเสมอก็คือภูเฮาที่กำลังก่อสร้าง ซึ่งรวมไปถึงบริเวณใกล้เคียงที่ปรับปรุง เช่น ด้านหน้าเฮือนบวรก็ปรับภูมิทัศน์ใหม่ ถมบันไดย้ายก้อนหินที่เป็นป้ายเฮือนบวรไปอยู่ทางหนึ่ง และมีก้อนหินใหญ่ๆมาจัดวางตรงหน้า พ่อครูก็ปีนขึ้นไปนั่ง ปัจฉาตามขึ้นไปด้วย ปัจฉาพูดเย้าเล่นขึ้นว่า นั่งบนภู พ่อครูก็ต่อเติมว่าดูหมากัดกัน สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นสบาย ตรงนี้เขาเรียกว่าภูเบิ่งตะวัน
<laughs> ผู้เบิงตะวันนี่เนี่ยเนี่ยตะวันฮะละเบิง
นั่งบนภูดู
ดูหมากัดกัน <laughs> ขึ้นบนภูดูหมากัดกัน
และวันนี้มีกิจกรรมปันสุขใต้ร่มโพ
เขากันไปหมดแล้วไปไปไปทั้งที่นี่มันล็อกปูมาปูมาแล้ว
ทีมงานจะต้องจัดเตรียมต้อนรับคนที่จะมากันมาก พ่อครูก็ไปเยี่ยมดูให้กำลังใจ
เอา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 เฮ้ย
เด็กๆอนุบาลและประถมแต่งตัวย้อนยุคสีสันสดใส
วางตะขาหัก
เล่นกันอย่างสนุกสนาน
ถ้าไม่แต่งผ้าสวยๆเหมือนเขาล่ะฟิวอะฮะ
พ่อครูก็ร่วมด้วย แล้วร้องเพลงชีวิตกสิกร และเพลงข้างขึ้นเดือนหงายกัน
แต่ก่อนแข่งขันในกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรื่องอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมที่ ก็ได้ราชมจันทร์ เดินพัน นันทวันแผ่วพราย ไขว่ห้างนั่งเฉย เออระเหยลอยชาย เป่า บนหลังควาย จะเดิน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 ชายจม
เราขี่ควายชมจันทร์ สุขใจ
จริงหนอเราไม่ของใครใคร
ต้นข่าวอ่อนพริ้ว ดูยอริ้วเรียง
รำละริ้วเหลี่ยมลาย
ค่อยชมแช่มช้อยค่อยเยื้องไกลขี่ควายแช่มช้าภาษาควายอยู่นาสุขแสนเมืองแมนไกลๆเดือนก็ง่ายพอกา
<laughs> ไปเอาเสื้อสวยมาจากไหนกันเนี่ย
จนถึงกับ สอนเต้นท่าหนุมานชาญสมรเลย ปัจฉาก็ยังไม่กล้าร้อง
ไปเอามาจากไหนใครเอามาให้เสื้อสวยอ่ะโอ้โห
หรือเล่นได้ขนาดนี้
นี่ทำท่าหนุมานด้วย
อ่า อ่า หนุมานเนี่ย
หนุมานชัน
หนุมานเราเต้นอย่างนี้
นี่ดูหลวงปู่เต้นนี่นี่นี่ โมโมโมดูนี่นี่หลวงปู่เต้นอย่างงี้
นะหนุมานเต้นอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ใช่หนุมานเราอย่างนี้อ่ะ หนุมานต้อง
ดูนายนายทำได้แบบ อย่างนี้เหรอ
อ่า ย่อลงไปอีกย่อลงไปอย่างนี้
นี่เหรอครับ
อ่าย่อย่อลงไป
เห็นเลยว่าพ่อครูไม่มีตัวตน หรืออัตตา แล้วก็อนุโลมให้เด็กๆลดตัวลงมาแสดงความเป็นกันเองเหมือนเด็กๆได้ และปรากฏว่าคลิปนี้ได้รับคอมเมนต์จากพวกเรา ชื่นชมประทับใจพ่อครูกันไม่น้อย ช่วงบ่ายพ่อครูก็ยังคงมีเมตตามาเดินเยี่ยมอีก เห็นเด็กๆมาเล่นน้ำกันมากเต็มพื้นที่ เดินเข้าไปลานใต้ร่มไทร ดูอาหารที่นำมาแจก หมดไปเกือบทุกแผนกแล้ว เหลือก๋วยเตี๋ยวอีกนิดหน่อย พ่อครูเห็นหม้อน้ำซุปที่เมื่อเช้าดูเต็มหม้อ เวลานี้เหลือตักได้ไม่ถึงสิบชามแล้ว ก็ยิ้มชอบใจว่าหมดไวดี มองไปริมถนน เห็นสัมมาติขาขิง กำลังปอกตาลแจก ทราบว่าเมื่อเช้า พ่อดินเหนียวไปเก็บลูกตาลมาแจกในกิจกรรมใต้ร่มโพนี้ ระหว่างเดินขึ้นมาอาคารบวร มีคนเดินผ่านไปกันเป็นครอบครัว คงจะไปเล่นน้ำกัน มาถึงห้างมังบราช สมาติขาสายเสมอรายงานว่า
หมดเลยสามสามชิ้น
ขายหมดแล้ว น้องพริกกับแม่มากราบหลวงปู่
เออ เหมือนแม่จริงๆเลยว่าเจ้านี้ หน้าตาเหมือนแม่
พ่อครูเดินทักทายทีมงานขายผัก ขายต้นไม้ข้างๆร้าน
ผสมผสานกันมา โอ้รถจอด ไม่ที่จอดรถเลย โอ้ยเว้ย โอ้
ผ่านร้านขนมครกทราบว่า
ยยังไม่ทันเหมือนมันดอกหนมครก
ขายดีมาก
ยังหยอดกันเว้ยหนมครก
แค่ไม่ทันเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ขายดีเช่นกัน
เอ อหนมครกยังหยอดกันเลย
ไม่ทันเลยเหรอ โอ้แคะกัน
อ่า เอาไม่ทัน เออไม่มีไม่มีวางค้างเลย ไม่มีวางค้างเลย
ทำหายทำหายเลยเหรอ
เออเออ เออก๋วยเตี๋ยวก็ขายไม่ออกไง
อ้าว เดี๋ยวเชฟเบียร์
เออ
ครับ
ขายได้อยู่อ่ะ โอ้กินก๋วยเตี๋ยวมากกับไอ้ไอ้เส้นกับเกี๊ยวนะ ฮะ
ทำไมเส้นเหลืองมันเหลือ
เออ
เส้นเหลืองเพิ่งเติมไปครับเพิ่งเติมมันหมดไปแล้วรอบแล้ว
เออเหรอโอ
ขายดีกว่าอื่นมั้ง
้ เตือนไปคนละอันคนละอันขายจะหมดแล้ว
เข้ามาร้านพิสูจน์จิตอาสา ชาวบ้านที่มากับลูกๆนิยมมาซื้อห่วงยางให้เด็กๆเล่นน้ำกัน
เออ นั่นซื้อไปอีกแล้ว <laughs> เป็ดน้อย
ทีมเอ่ออะไรสงกรานต์นะเนี่ยแม่ค้าเรา แม่ค้าเราทันสมัย ดูเป็ดกับก้าเป็ดเหลืองเป็ดเหลือง
อ่า
โอ้
ทีมงานมากราบรายงานว่าวันนี้ขายดีมาก
แว่นตาว่ายน้ำ
และยังมีสินค้าสำรองไว้ขายเพิ่มเพียงพอ
อ้าว
อ่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วคนมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ขายดีมากเลยนะ
ของเตรียมไว้เถอะ เออ เออต้องเติมไหมอ่ะไม่ต้องห่วงครับ
โอ้ยเหมือนแจกเหมือนแจกฟรีไม่ได้แจก้
โอ ยเว้ยบัวแจกฟรีเลยเว้ย
โอ้ยมันชอบห่วงยางเว้ยพวกนี้ เอาเอาสองอันเลยก็ได้ว่าเดียวพอ
โอ้
โอ้ยชอบเนาะเด็กมากห่วงยางเนาะ
เดินมาห้องโถงกลาง วันนี้พิเศษปิดถนนหน้าอาคารบวร จึงให้รถเข้ามาจอดภายในอาคารบวร
โอ้ยกลายเป็นที่จอดรถเลย
จอดกันแถวยาวไปถึงหน้าเวทีเลย
เต็มเลย โอ้แล้วมันรู้ได้ไงว่าที่นี่เป็นที่จอดรถ
ก็เขตเขาบอกมาให้จอด
อ๋อเขตบอกเลย เออ เอาดี ค่อยๆขยับขยับไปเรื่อยๆหาที่จอดรถก็ไม่ค่อยได้
เดินเข้ามาตลาดประชาราษฎร์ ร้านค้าต่างๆก็ขายดีเช่นกัน
ขายไม่ทันแล้ว
ขายจะเมื่อยเลยนั่งนั่งเมื่อยเลย
เจ้าของร้าน
นั่งเมื่อยเลย
เจ้าของร้านแอบแอบอยู่ตรงนั้น
นะ
มีเตี๋ยวฟรีแล้วก็มีร้านเตี๋ยว
เออก็มีคนไล่บางทีก๋วยเตี๋ยวฟรีมันเยอะ
บ่ายสองโมงกว่าแล้วพ่อครูเดินเข้ามา
มันไม่ท่วมหรอกไม่
ถนนหน้าอาคารบวร และก็เดินไปนั่งบนสนามหญ้าหลังป้ายเพื่อฟ้าดิน
ไม่เปียก
ปัจฉานิมนต์ไปที่อื่นดีกว่า
ไม่เปียก
เพราะสนามหญ้าเปียก
ไม่เปียกเอ
แต่พ่อครูยืนยันว่าไม่เป็นไร
้ย เปียกแปลกอะไรไม่เปียก
พวกเราจึงไปหาเก้าอี้ผ้าใบมาแทน วันต่อมาพ่อครูก็มาตรงนี้อีกและได้ขึ้นนอนบนก้อนหินด้วย พ่อครูก็หลับได้อย่างสบายแสดงความเรียบง่าย นอนที่ไหนก็ได้ไร้ตัวตนเรียกว่า ชีวิตหนอพออยู่พอกินจริงๆ